ชื่อยานิสาสิริพรสกลค่ะ ชื่อเล่นชื่อโฟกัสค่ะ
น้องโฟกัสจบจากโรงเรียนอะไรคะ
สตรีนนทบุรีค่ะ
น้องสอบติดคณะอะไรมหาลัยอะไรคะ
สอบติดทันตแพทย์ม.รังสิตค่ะ
ความรู้สึกหลังสอบติดเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็ดีใจค่ะ
เพราะอะไรเราถึงเลือกเรียนที่ม.รังสิตคะ
เพราะว่ามี facility ดีค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกดี บริเวณรอบข้างก็ดี รวมถึงเพื่อนร่วมชั้นก็ดีค่ะ
น้องมีเทคนิคอะไรที่ทำให้สอบติดบ้างคะ
ก็ทำข้อสอบเก่าเยอะๆค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่แน่นพื้นฐานก็เสริมพื้นฐานเยอะๆหน่อยก็ดี
วันนี้ที่เรามาเรียนได้รับอะไรบ้างคะ
ได้ฝึกเทคนิคการสัมภาษณ์ค่ะ การเขียนเรียงความ แล้วก็การทำงานฝีมือค่ะ
เราเจอสถาบันจากช่องทางไหนคะ
Facebook ค่ะ ผู้ปกครองเป็นคนแนะนำมา
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่สนใจมาเรียนที่นี่บ้างคะ
ก็มาเรียนกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าได้จริงแล้วก็ข้อสอบตรงจริงค่ะ
น้องฝากให้กำลังใจสำหรับคนที่ยังสอบไม่ติดหน่อยค่ะ
ก็สู้ๆนะคะ อย่าท้อ เพราะว่ามี่ก็เคยผ่านจุดที่ท้อมาแล้วเหมือนกันค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ค่ะ